สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันจันทร์ที่ 19 เมษายน 2564 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,574.91 จุดนะครับ บวกเพิ่มขึ้นมาถึง 25.95 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 1.68% มูลค่าการซื้อขายวันนี้นะครับ 87,000 ล้านบาทเศษ โดยทางด้านของดัชนีในวันนี้ก็เป็นการปรับฟื้นตัวขึ้นมาได้แรงตลอดทั้งวันเลยนะครับ เพราะว่ามีแรงซื้อกลับกันในหุ้นขนาดใหญ่ แล้วก็ยังมีแรงหนุนในหุ้นที่มีปัจจัยบวกเฉพาะตัวด้วยนะครับ หลายหุ้นวันนี้ก็มีการปรับเพิ่มกันได้ขึ้นมาแรง ซึ่งตัวนี้ไป ก็จะไปช่วย ลบล้างนะครับ เรื่องของความกังวลนะที่เกิดขึ้นจากจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ ในประเทศนะถึงแม้ว่าวันนี้จะ ลดน้อยลงมานะครับ แต่ว่าก็ยังเกิน พันรายอยู่ดีนะครับ วันนี้เนี่ยก็คือมีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 1,390 รายด้วยกันนะครับ ก็เป็นการระบาดในประเทศนะครับ 1,058 รายที่ตรวจเจอนะครับ แล้วก็มาจากการตรวจเชิงรุก 326 ราย มาจากต่างประเทศ 6 ราย แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม 2 รายด้วย ขณะที่ทางด้านของตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นการปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ก็ ตอบรับนะครับจากการที่ความคาดหวังทางด้านเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับ ที่คาดว่าน่าจะฟื้นตัวได้ในไม่ช้านี้ แล้วก็ยังมาจากเรื่องของข้อมูลเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะครับ ที่แข็งแกร่งในไตรมาสหนึ่งของสหรัฐเข้ามาเสริมอีกแรงหนึ่งด้วย โดยหุ้น กลุ่มนะครับที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้นะครับ ก็เป็นทางด้านของกลุ่ม ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ รับเหมาก่อสร้าง การเงิน อาหาร ค้าปลีก ICT แล้วก็กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงในวันนี้ก็คือทางด้านของกลุ่มของใช้ส่วนบุคคลและเวชภัณฑ์ โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้ก็มีอยู่หลายหุ้นเลยทีเดียว วันนี้ก็ จะยกตัวอย่างมานะครับ เป็นบางหุ้น ก็มีทางด้านของเดลต้านะ วันนี้ก็บวกขึ้นมาแรงถึง 7.26% ด้วยกัน โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการคาดการณ์ว่ายอดขายในไตรมาสที่ 1 ปี 64 นี้จะเติบโตได้ Q on Q ก็หนุนจากธุรกิจ EV Power ในสหรัฐที่ผลประกอบการออกมาค่อนข้างดี ส่วนทางด้านของ InTouch วันนี้บวกขึ้นมา 7.69% ด้วยกันก็หลังจากที่ทางด้านของ Gulf นั้น มีการระบุว่าจะ ทำคำสั่งซื้อ กิจการหรือว่าทางด้านของตัวการทำทางด้านของ Tender Offer หุ้น InTouch ที่ราคา 65 บาท ซึ่งก็สูงกว่าราคาบนกระดาษนั่นเอง ส่วนทางด้านของดูโฮมวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 12.90% ด้วยกัน ก็ทางด้านของผู้บริหารนั้นคาดการณ์ว่า ผลประกอบการในไตรมาส 1 ปี 64 นี้จะออกมาเติบโตได้อย่างโดดเด่น โดยทางด้านของตัว Same Store Sales Growth หรือว่ายอดขายสาขาเดิมก็โตกว่า 20% ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่รับผลกระทบจากเรื่องของ การควบคุมมาตรการควบคุมของทางภาครัฐ แล้วก็ยังได้อานิสงส์เรื่องของราคาเหล็กที่มีการขยับปรับเพิ่มกันขึ้นมาด้วย แล้วก็ราคาเหล็กเองก็น่าจะทรงตัวได้ในระดับสูงต่อเนื่องไปจนถึงไตรมาส 3 ปี 64 นี้เลยทีเดียว เช่นเดียวกับทางด้านของตัว Global วันนี้บวกขึ้นมาได้ 5.05% ด้วยกัน ก็คาดว่างบไตรมาส 1 ปี 64 นี้ ตัว Same Store Sales Growth เองนั้นก็ยังจะเติบโตได้เกือบๆเลข 2 หลักด้วย อันนี้ก็ได้แรงหนุนมาจากทางด้านของรายได้ภาคเกษตรที่ดีขึ้นรวมถึงทางด้านของราคาเหล็กที่ สูงขึ้นเช่นกัน ส่วนทางด้านของ RBF วันนี้บวกขึ้นมา 9.09% ผู้บริหารนั้นมีการคาดการณ์ว่า ทางด้านของธุรกิจกัญชงนี้จะสามารถสร้างรายได้ได้กว่า 600 ล้านบาท แล้วก็จะเริ่มที่จะรับรู้รายได้กันในช่วงของไตรมาส 4 ปีนี้ แล้วก็รวมๆก็รายได้ของธุรกิจกัญชงนี้จะคิดเป็นกว่า 40% ของ กำไร ที่ประเมินในปีนี้ด้วย ซึ่งก็เลยหนุนทำให้ทางด้านของราคาหุ้น RBF วันนี้ ปรับขึ้นมาได้อย่างโดดเด่น ทางด้านของ CWP วันนี้ก็บวกขึ้นมา 14.38% Jmart บวกขึ้นมา 4.27% Com7 บวกขึ้นมา 2.76% SPVI บวกขึ้นมา 14.66% อันนี้ก็ได้แรงหนุนมาจากทางด้านของข่าวที่ว่า Apple นั้นเตรียมที่จะเปิดตัวสินค้าใหม่ใน วันที่ 20 เมษายนนี้ ส่วนทางด้านของ SVOA บวกขึ้นมา 9.74% แล้วก็ทางด้านของ Synnex ก็วันนี้ บวกขึ้นมาได้ 10.66% ซึ่งทางด้านของสองหุ้นนี้ราคาหุ้นที่บวกขึ้นมาแรง ก็น่าจะเป็น ปัจจัยบวกที่มาจากเรื่องของการ work from home แล้วก็ยังได้กระแส เรื่องของ cryptocurrency ด้วย ก็เลยหนุนให้ทางด้านของ พวกอุปกรณ์ IT ในตอนช่วงนี้ก็ มียอดขายที่ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว ทางด้านของหุ้นเดินเรือ PSL บวกขึ้นมา 10.79% RCL บวกขึ้นมา 7.14% แล้วก็ TTA บวกขึ้นมา 4.55% ด้วยกัน อันนี้ก็ได้แรงหนุนจากดัชนี BDI ที่ปรับเพิ่มขึ้นได้อย่างต่อเนื่อง ส่วนทางด้านของกันกุลวันนี้บวกขึ้นมา 6.45% ก็ทางด้านของที่ประชุมบอร์ดบริษัทนั้นมีมติที่จะให้มีการอนุมัติ แผนธุรกิจกัญชง แล้วก็มีการจัดตั้งบริษัท Holding Company เพื่อที่จะรองรับเรื่องของ การดำเนินธุรกิจกัญชงตรงนี้ด้วย ซึ่งทางด้านของตัวกันกุลเองค่อนข้างจะมีความพร้อมในเรื่องของการปลูกกัญชงตรงนี้ ทางด้านหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้ เป็นทางด้านของการบินไทยวันนี้ราคาหุ้นติดลบไป 10.83% ด้วยกัน ซึ่งก็มีประเด็นข่าว ที่ทางด้านของAOT นั้นก็มีการจัดตั้งบริษัท JV เพื่อที่จะให้ ดำเนินธุรกิจ การบินในจังหวัดภูเก็ตแทนทางด้านของการบินไทย แล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยทางด้านของตลาดหลักทรัพย์เองก็ยังให้การบินไทยนั้นนะครับซื้อขายเป็นการชั่วคราวไปจนถึงวันที่ 17 พฤษภาคม นี้นะฮะโดยบัญชี Cash Balance หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการหยุดทำการซื้อขายยาวเลยนะครับแล้วก็ จนกว่าทางด้านของการบินไทยนั้นจะสามารถแก้ปัญหาสถานะการเงิน แล้วก็ดำเนินตามแผนการฟื้นฟูกิจการได้แล้วเสร็จซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เลยทำให้ทางด้านของบรรดาผู้ที่ถือหุ้นการบินไทยอยู่ก็เทขายหุ้นกันมาอย่างหนัก ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาวันนี้ก็ยังปรับลงค่อนข้างแรงต่อเนื่อง ส่วนทางด้านของ UOB Kay Hian วันนี้ติดลบไป 3.82% ด้วยกันซึ่งก็ถูกขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ก็มีการเก็งกำไรการปรับกันขึ้นไปแรง ค่อนข้างมากนั่นเอง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไปสวัสดีครับ